สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง แหม น้ำน้ำวันนี้เขามีอะไรจะขอแกอะ
ว่า
ฝากไปอยากไปกางแคมป์อ่ะไปกางแคมป์กันไหม นี่ไม่ได้
<laughs> ชอบ
นี่ไม่ได้เตรียมกันมาแล้วนะคะ
ไม่เตรียมไม่สัตว์
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมนี่เดี๋ยววันนี้เราจะไปกางแคมป์กันที่สระบุรีอีกแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปที่ไหนใช่ไหม
ปักช่องไง
เออไม่ใช่ไม่ใช่เราไปที่เขาใหญ่วันนี้เราไปที่เขาใหญ่ไม่ได้เตรียมจริงๆอันนี้ไม่เตรียม
เหี้ย ไม่เตรียม
การบ้านก็ไม่ได้ทำมาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้จะไปกางแคมป์ที่เขาใหญ่วันนี้เปิดตัวแบบใหม่เปิดตัวที่คาเฟ่อเมสอเมสนะคะโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าที่เขาใหญ่ที่เราจะไปวันนี้เป็นไร่อะไรนะคะเดี๋ยวเข้าไปบอกกันทีหลังมาดูกันเลยจ้าเอาเพื่อนๆก็ไปจริงๆนะคะเนี่ย ก็จริงๆก็ตั้งใจกันไว้แล้วค่ะว่าจะไป ไป กางเต็นท์กันที่เขาใหญ่นะคะรอบนี้ใช่ไหมดำ ใช่ใช่ด้วยอ่ะเมื่อกี้ก็ไปเปิดตัวมาแล้วที่ไปซื้อกาแฟกินก่อนซึ่งตอนนี้อยากให้เห็นท้องฟ้ามากเลยอะว่า ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะไปกางเต็นท์ประเภทพูลวิลล่าหรือเปล่าเพราะว่าคราวที่แล้วไปกางเต็นท์มาเป็นการกางเต็นท์แบบพูลวิลล่านะคะน้ำเจิ่งเต็นท์ไม่แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้ฝนจะตกอีกไหมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันได้สู้ค่ะลูก
Slight right. In two hundred meters, turn left.
อืมเห็นรถอยู่ ยังไม่เห็นทางขึ้นเลยต้องมีทางขึ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกนี้
Head south.
ก็เอาหินไว้กันเวลาฝนตกใช่ไหม
In five hundred meters, you will arrive at your destination.
ยางเราจะหลุดไปใช่ไหม นี่ไงเลี้ยวขวาคือเลี้ยวขวานี้หรือเปล่า
ก็ เลาะขอบรั้วไป จี พี เอส มันให้วิ่งเส้นนี้ไง
มันน่าจะชัน ทางขึ้นนะคะ ทางขึ้น
ลมจะมี
You have arrived.
ไม่ชัน
อ๋อเหรอ
ไม่ชันไม่ชันไม่ชัน
โอ้คนเยอะแล้วอะ
คนเร่งเยอะเลยนะ
มันเบิร์นเหรอ ถึงแล้ว
อืมโอเคจ้าใช่ไหม ใช่
ใช่จอดรถแถวนี้แหละ ลงไปดูกัน
นี่
โหลมาถึงแล้วนะคะ ไร่ชายภูเขาใหญ่ ทางขึ้นชันเล็กน้อย พี่เจ้าของต้อนรับดีมากค่ะ บรรยากาศดีมาก แล้วก็น่าจะกาง กันไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเขารับจำนวนจำกัดนะคะ ยิ่งในช่วงโควิดด้วยอยากให้เพื่อนๆมาจริงๆ นี่ก็ จะเป็นละแวกแถว เข้ามาทาง Daily Home อ่ะเนาะนาดำเนาะใช่ไหม
อืมใช่
ทางเดียวกับที่เรามาไร่หงชกานะคะ แต่ว่าลึกขึ้นมาอีก ก็น่าจะเป็นภูเขาคนละลูก เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะขนของไปกางเต็นท์นะคะ เดี๋ยวดูเรากางเต็นท์กันค่ะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ถึงแล้วไร่ชายภูเป็นไงล่ะอำ
อืมวิวสวยอยู่นะ
หันมา เออได้ที่ดีด้วยนะ ได้ที่ดีได้ที่ดีค่ะ
ใส
ใสๆนี่นะคะ ทางขึ้นไม่ชันมากไม่ชันมากค่ะ พี่เขาต้อนรับดีมาก เดี๋ยวเราจะขนของกัน เดี๋ยวเรายืนดูเลยดีกว่า ไม่เรายืนดูไม่ได้นะคะ เราต้องไปช่วยเขาขนของค่ะ โอเคนะจ๊ะ ไม่ทราบว่ามาจากไหนคะ มาจากไหนคะ บ้านเหรอคะ หนีหนีใครมาหรือเปล่า หนีมานะคะ เต็นท์สวยมากไม่เปิดไฟหน่อยเหรอคะ อ๋อ ยังไม่มืดยังไม่ต้องเปิดไฟ เราไปดูจุดชมวิวกันดีกว่าค่ะ ค่ะ เรากางเต็นท์เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูว่า อันนี้เป็นมื้อเลยนะแก มื้อเที่ยง มื้อเที่ยงว่าเราจะกินอะไรกัน
มื้อเที่ยงมื้อเที่ยง
นี่อันดับแรกเลย ข้าวอะไรนะ เดี๋ยวไปรื้อก่อนค่ะ เนื้อโคขุนพริกแห้ง เนื้อโคขุนพริกแห้งนะคะ นี่ มื้อแรกของเราในการกางแคมป์วันนี้ แล้วก็ไก่เทริยากิ เนี่ยทำเองล้วนๆเลย เนี่ยเวฟ เขาเวฟให้ล้วนๆนี่ค่ะพะแนงไก่นะคะ เดี๋ยวเรามากิน นี่ เป็นไง เป็นไง ฉบับเร่งด่วน เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันอีกทีหนึ่ง ตอนเย็นกินอะไรนะแก
อะไรวะชาบูชาบู
เออ ตอนเย็นชาบูนะคะ เดี๋ยวเนี่ยสองคนวันนี้บรรยากาศคือแบบดีมากเนี่ย ดามลองให้เพื่อนๆดูบรรยากาศสิที่เราอยู่ นี่ไร่ชายภู เขาใหญ่ค่ะ มาเที่ยวกันได้นะคะเนาะ อันนี้คือสเต็กหนึ่งชิ้น <laughs>
หอมหอม
อืมอืมอืม
หนังเซียน ไม่ได้เซียนแค่เรียนมา
กินพร้อมกับบรรยากาศ
มี มีหลายคนถาม ใส่ไปแล้ว
อาหารเช้าของเราค่ะเพื่อนๆ นี่
คือคือ
อันนี้เป็น ทูน่าจากฝรั่งฝรั่งเศส เหรอ อันนี้ดูอะไรอะเลงอะไรอะแมงวันหรือเปล่า
อืม
นี่ อืม กินพร้อมบรรยากาศค่ะ Morning ค่ะเพื่อนๆ เช้าแล้ววันนี้ บรรยากาศตอนเช้า ถ่ายรูปไว้แล้วเรียบร้อย อาหารเช้าทำเรียบร้อย นี่ เดี๋ยวไปดู วันนี้เราก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ขนมปังชุบ ชุบขนมปังชุบไข่ทอดนะคะ อร่อย อืม มันมาแก่ เนาะ อร่อยเนาะ นะคะกินกับคนนี้ค่ะ
Oh, yeah. Mm. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Mm, yeah.
แป๊บแป๊บ
Proud of my work, I turned it around. I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? Who's waiting? Ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? Go on by. Take your time. The world can wait for an hour of your.